ชุ่มชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่
ใช่มันมันฉ่ำไปไหมอะครับแต่ว่าเห็นตั้งแต่เมื่อแบบสายๆตอนมา sound check กันแหละครับว่ามันแบบเริ่มครึ้มๆก็ได้แต่อวยพรว่าอย่าตกเลยแต่มันตกไปแล้วแหละครับ
ำแต่ว่าเดี๋ยวพอฝนไปแล้วก็จะได้แบบว่าชุ่มฉ่ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ฉ่ำไปกับแฟนคลับนี่แหละครับ
ก็คือทุกคนจะได้จำขึ้นใจใช่ไหมวันนี้ตั้งใจ
น่าจะจำเลยครับกลัวแบบว่าตอนที่เริ่มงานแล้วมันยังตกอยู่หรือว่ามันอยู่ดีก็ตู้มลงมาครับก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับ
หรือว่าเราเปลี่ยนคอนเซ็ปต์เป็นแบบเปียกๆอ่าเออลูกเปียกลูกอะไรลูกฝน
เปียกๆเหรอครับ สงกรานต์อีกหนึ่งรอบ
สงกรานต์
สงกรานต์ได้ใช่ไหม
แล้วครับ แต่ไม่เคยร้องเพลงกลางฝนเลยนะครับแบบ
อุ้ยก็เลยอยากลอง
อ่า
นี่จะเป็นครั้งแรกก็ได้นะครับ
ก็เลย
เอาวันนี้เตรียมอะไรยังไงบ้างเอ่ย
จริงๆวันนี้เตรียมเตรียมความพิเศษมาให้แฟนๆยังไงบ้างคะ
วันนี้แน่นอนว่าวันนี้เป็นวันเอ่อ showcase ของซิงเกิลที่สามของผมครับน้องขึ้นใจแน่นอนว่าวันนี้มีร้องขึ้นใจแน่นอนครับแล้วก็มีเพลงที่อาจจะไม่ได้ร้องบ่อยๆด้วยแล้วก็มีเพลงที่ยังไม่เคยร้องมาก่อนด้วยครับวันนี้มาร้องหลายเพลงเลย
อ่าฮะเพลงที่ไม่เคยร้องมาก่อน
การฝึกซ้อมการเตรียมตัว
spoil หน่อยสิอะไรเอ่ย
ครับ จริงๆมีแฟนๆบางคนที่มาทันช่วง sound check ช่วงสายๆครับก็น่าจะรู้กันบางคนแล้วว่าวันนี้ผมมาร้องเพลงอะไรครับซึ่งเป็นเพลงนั้นน่ะเป็นเพลงที่ผมชอบมากแล้วก็เป็นเพลงที่คิดว่ามีหลายคนที่ชอบเหมือนกันครับวันนี้ได้ลองร้องครั้งแรกไม่ง่ายเลยครับเพลงนั้น
พี่นิวเตรียมตัวยังไงบ้างคะเพราะเรางานก็เยอะมากให้เวลากับตรงนี้ยังไงบ้าง
แบ่งเวลาครับจริงๆช่วงที่ผ่านมางานร้องเพลงเยอะมากเลยอย่างเอ่อเมื่อวานก็ไปงานนาฏราชมาครับก็ไปร้องเพลงปีกแห่งรักมาแล้วก็เมื่อวันก่อนก็ชาป๊อปก็
อืม อืม อืม
ร้องหลายเพลงเหมือนกันครับช่วงก่อนหน้านั้นก็พยายามแบบแบ่งว่าโอเควันนี้จะจำเพลงของงานนี้นะวันนี้จะจำเพลงนี้เพลงนี้แล้วก็จำมาเรื่อยๆครับ
กลัวสับสนบ้างไหมคะ
สับสนครับ <laughs> ไม่ต้องกลัวเลยครับ
<laughs> มีมีสับสนบ้างอ๋ออืม
สับสนมีครับบางเพลงก็แบบอาจจะยังจำเนื้อได้ไม่ค่อยขึ้นใจเท่าไหร่ครับ
อื ม
แต่ว่าเราก็แอบเอาขึ้นใจไปก็ชอบป๊อปมาแล้วเป็นยังไงบ้าง่
ใช ครับไปร้องเก็บไว้ร้องที่นั่นครั้งแรกเลยแบบเต็มเพลงครับแล้วก็แบบ special ก็คือได้ร้องแบบกับพี่นนท์ด้วยครับพี่นนทนนท์ใจดีมากเลยครับร้องขึ้นใจกับผมด้วยบนเวที
เออพี่นนท์ก็แอบพี่นนท์แอบเปิดโปรโมทขึ้นใจให้นุนิวด้วย
ใช่ครับขอบคุณพี่นนทนนท์ณตรงนี้เลยครับ <laughs> ขอบคุณที่ร้องน้องขึ้นใจครับแล้วก็วันนั้นได้ร้องพิงกับพี่นนท์ด้วยครับจริงๆเพลงพิงอะผมร้อง <coughs> ร้องแบบเล่นๆลงใน TikTok หรือว่าลงในอะไรต่างๆเงี้ยมาหลายรอบแล้วแหละครับก็เมื่อวานเมื่อวันก่อนเมื่อมะรืนครับเฮ้ยเมื่อวานซืนสิครับ
เออ
มะรืนมัน <laughs> มะรืนมันพรุ่งนี้อีกสองวัน <laughs> เมื่อวานซืนครับร้องได้ร้องกับ Original แล้ว
ปลื้มไหมคะเป็นไงบ้าง
ปลื้มมากเลยครับ
เสียงก็คือแบบกระหึ่มเหมือนกันนะเสียงกรี๊ดเรากับพี่นนท์เนี่ย
ก็น่าจะกินให้พี่นนท์นะครับ
เอ้ยเราด้วยเอออ่ะแล้ววันนี้กับแฟนๆมีอะไรพิเศษให้แฟนๆนอกจากเพลงพิเศษที่เตรียมมาอีกบ้าง
ให้เราดีกว่า
ก็ฟ้าฝนครับ พิเศษเลยครับผม
อันนี้คือเราเราเตรียมมา
จริงๆเราเซตขึ้นมาเหรอนี่นิวเซต
ผมเตรียมไว้ให้เป็นพิเศษเลยครับ
อื ม
เออนี่เซตมาเลย
<laughs> เซตมาเลยครับนี่เราจะเปียกไปด้วยกันนะครับ
เห็นแฟนๆร้อนมาหลายวันใช่ไหมคะ
ใช่ครับช่วงนี้อากาศร้อนก็เลยเซตฝน <laughs> เซตพายุ เซตลมไว้ให้เลยครับ
เออฉายาใหม่หรอ NuNew สั่งฟ้าสั่งฝน
เออ
นุนิวเซตฝนครับ
เออนุนิว
นุ
อ่า
เซ็ต
นิวเซตเซตฝนพายุ
วันนี้วันนี้เฮียมาไหมเอ่ย
เฮียเหรอครับ
วันนี้เฮียมาไหมอืม
ไม่มาครับ
อ่า
เขาบอกไหมคะว่าไม่มาเขาบอกไม่มา
ไม่มาแปลว่า
เออ
เท่ากับ
เจอกันแล้วข้างบน
เฮียก็มาเป็นกำลังใจให้วันนี้
ใช่ครับ
ร่วมขึ้นเวทีด้วย
ขึ้นด้วยไหม
อืม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ดูหน้าตามดูมีเลสในนะ
ก็ให้ feeling มันพาไปครับ ถ้าตอนนั้นอยากจะให้เฮียขึ้นก็ขึ้นได้เพราะว่าเป็นเวทีของเราครับ
เออ เออ
เออ เราได้เห็นของขวัญที่เขาจะเตรียมมาเซอร์ไพรส์หรือยัง
อืม
แอบคาดหวังไหม
มีไหมมีหรอครับ ไม่รู้ไม่มีหรอกครับ
เออ
เออ
เป็น งาน showcase เล็กๆ ไม่ได้ใหญ่โตครับ
อ่าไม่ได้ใหญ่
ไม่มีหรอก
เวทีใหญ่มาก
โตหนึ่ง
เออ
โอ้ยใหญ่มาก
เวทีใหญ่มากใช่เวทีใหญ่มากเวทีสวยมากอืม
เวทีใหญ่มาก
อย่างนี้ถ้าเฮียซื้อซิงเกิลนี้ซิงต้องต้องมีทุกซิงเกิลแล้วนะครับ แต่ไม่มีหรอกของขวัญนะ
โอ้ยเกินความสามารถเฮียเชื่อ
อืม
ไม่ต้องซื้อหรอกครับ เก็บเงินไว้
อืม
ทำอะไรดีเก็บเงินไปเที่ยวดีกว่า
เออ
เออ
อ่ะเห็นเฮียเขามีแบบร้องเพลงของเราแล้วก็เปลี่ยนเป็นแคปชั่นเอ่อแคป
อืม เออเห็นหรือยัง
อ๋อใช่เห็นแล้วครับ
เออเป็นไงมั่ง
จริงๆวันนั้นวันที่เฮียถ่ายผมก็อยู่ด้วยนะ
เอา เออ
อยู่ด้วยครับ แล้วก็
เราคือเบื้องหลังเหรอ
ก็ไปแอบดูอยู่ครับว่าแบบเฮียถ่ายเป็นยังไงบ้าง แล้วก็แต่ละชุดที่เฮียเปลี่ยนน่ะ มันมี story ทั้งหมดเลยครับ แต่ละตัวแต่ละชุดคือเป็นตัวละครที่เฮียเคยรับบทบาทมาทั้งนั้นเลยครับ ตั้งแต่เป็นเฮียในร่างแบบที่เป็นเฮีย
อ่า
แล้วก็เป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนู้นมาจบที่คุณชรันครับ
อืม
ในเรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอ
กี่ take เราเห็น กี่ take
อืม
นานอยู่หลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันครับ
เออ
เพราะว่าจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าผมด้วยเปลี่ยนชุดด้วยครับ ก็เลยนาน
แสดงว่าเราเห็นถึงความพยายาม
ทุ่มเทของ
เออความ
ของเขา
เขา
ทุ่มเท
เห็นครับ
เราอยากขอบคุณเขาบ้างอยากแบบเออซึ้งนะฉันซึ้งมาก
ก็ จริงๆไม่ต้องขอบคุณอะไรเยอะแยะหรอกครับ <laughs> เพราะว่าก็คนกันเอง
อืม
อืม
ซึ่งคอนเทนต์นี้เขาคิดไว้แล้วใช่ไหมครับว่าเขาจะทำด้วยตัวเองไม่มีการแบบ
ใช่ครับเฮียอยากทำครับอยากทำน้องขึ้นใจเพราะว่าเฮียชอบเพลงนี้มากเลยครับ
อืม อืม อืม
เปิดฟังบ่อยมากเลย
อ่ะวกกลับมาที่ขึ้นใจอันนี้ใน เอ็ม วี ได้พี่อิงฟ้ามาเล่นด้วยเป็นไงบ้างเอ่ย
จริงๆวันนี้อยากให้พี่อิงฟ้ามาด้วยไหม <laughs> แต่ว่า
หรือว่าจะมีหรือเปล่า
ไม่มีครับ
เออหรือว่า
พี่อิงฟ้าเขาไม่น่าจะมีคิวมาหาผมได้นะครับ <laughs> ก็ขอบคุณพี่อิงฟ้าอีกครั้งหนึ่งครับที่รับเล่น เอ็ม วี นี้เป็นนางเอกที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วแหละครับของน้องขึ้นใจทำให้น้องขึ้นใจเป็น ทำให้ เอ็ม วี ของน้องขึ้นใจแบบ สมบูรณ์สมบูรณ์จริงๆครับ
สอง
อืม
พี่อิงฟ้าน่ารักมากเลย
ล้านแล้วอ่ะไวมาก
ไวมากเลยครับ
ไวมาก
อืม
ปล่อยไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ วันนี้ครบหนึ่งอาทิตย์พอดีเลยเจ็ดวันครับ
สอง สองจุดหนึ่งล้าน
สองจุดหนึ่ง ล้าน ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยครับที่ช่วยแชร์
อืมแล้วตอนอยากรู้ความรู้สึกตอนที่เราแบบเล่น เอ็ม วี กับเขาอะไรเงี้ยเรามีความเขินความแบบเอออีอะเขาบ้างป้าส่งสายตาบ้างป้าเออ
เราส่งสายตาให้กัน
มีทั้งเขินทั้งเอออีอาเลยครับ มันแบบ
อย่าเลย
อีอาคืออะไรคะเออ
เอออีอา มันแบบว่า
ขยายความนิดนึงอีอาคืออะไร
<laughs> ก็แบบเวลาที่มันมีซีนเต้นรำด้วยอ่ะ แล้วตอนนั้นก็แบบยังเจอเพิ่งเจอพี่อิงฟ้าครั้งแรกครับยังไม่ได้คุยกันเยอะเท่าไหร่ แล้วก็ต้องมาเต้นรำเหมือนซีนนั้นจะเป็นซีนแรกๆที่เข้าด้วยกันเลยครับ ซีนโต๊ะอาหาร ตอนที่นั่งอยู่แบบไกลๆกันก็อาเขินนิดนึง แต่พอมาอยู่ใกล้ๆแล้วก็ต้องเต้นกับเขาอย่างเงี้ย มันต้องหน้าใกล้ๆกันแล้วก็ต้องจ้องตาด้วยอ่ะ มันก็จะแบบอีอา
พี่อิงฟ้ามีความเป็น professional ยังไงบ้างคะ
เออ
เก่งมากเลยครับ แบบจริงๆเต้นรำเราสองคนก็ไม่ได้เต้นพี่อิงฟ้า ผมกับพี่อิงฟ้าก็ไม่ได้แบบ professional ด้านการเต้นรำครับ เราก็ถูๆไถๆเอาหน้างาน แต่ว่าการแสดงพี่อิงฟ้าเลิศมากเลยครับ
อืมถือว่าเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกเหรอ
ใช่ครับ ครั้งแรกเลย
เราอยากร่วมงานกับเขาอีกป่ะ
ยากครับ ยากอยู่แล้ว ขอให้พี่อิงฟ้ามีคิวมาหานุนิวบ่อยๆนะครับ
ร่วมงานแบบไหนดีอะคะ
แบบไหนล่ะครับ ร้องเพลง แสดง คอนเสิร์ต หรือว่าอะไรก็ได้หมดเลยครับ
ทุกอย่างเลย
ได้หมดเท่าที่พี่อิงฟ้าจะอยากทำเลยครับ
หมด อัปเดตผลงานเรื่องผลงานค่ะมีอะไรให้ติดตามชมนอกจากบทเพลงของเรามีซีรีส์ละครอะไรอย่างเงี้ยที่เรา
นอกจากเพลงล่ะครับ ก็อย่างแรกก็เพลงขึ้นใจเลยครับ ซิงเกิลที่สาม แล้วก็ซิงเกิลที่สี่ก็วาง plan ไว้แล้วครับ ว่าจะถ่าย เอ็ม วี เอ็ม วี วันไหน แล้วก็จะปล่อยช่วงไหนครับ แต่ว่าจะยังไม่พูดถึงเยอะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันของขึ้นใจ
ต้องถามต้อง
<laughs> สาม
ต้องถามใช่ไหม
สามเพิ่งปล่อยมาทีเดียวครับ สี่จะ สี่จะ
จะมาเลยเหรอ
แอบถามหน่อยอย่างเพลงที่ผ่านมาเนอะเออก็จะหมอนอิงกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างงี้
จะมาแล้ว ครับ
แล้วก็แบบว่าเอ๊ะก็จะแบบน่ารักเหมือนพูดถึงใครอะไรอย่างเงี้ยทำไมเพลงนี้แบบว่าเศร้าขนาดนี้
น่ารัก เพราะว่า เพราะว่าสองเพลงก่อนมีแต่แบบสดใส น่ารักน่ารัก ฟังสบาย happy ครับ เราก็เลยอยากเปลี่ยน mood บ้าง เพราะว่าแฟนๆชอบให้ผมร้องเพลงช้าด้วยครับ ตัวผมเองก็ชอบร้องเพลงช้าอยู่แล้วด้วย เราก็เลยอยากจะมีสักเพลงนึงนี่แหละที่เป็นของเราจริงๆ แล้วแบบเป็นเพลงช้า เป็นเพลงเศร้า
เออ
แนวที่เราชอบ แนวที่เราถนัดครับ
ทำไมต้องเศร้าแบบเศร้าขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันเศร้าแต่ว่ามันก็ยังสวยอยู่นะครับ เป็นเศร้าแบบสวย เพราะว่าไม่ได้เศร้าแบบอกหักสุดๆเลย เป็นความเศร้าที่เป็นความโหยหา เป็นความคิดถึงช่วงเวลาดีๆเหล่านั้นครับ มันเป็นแบบเหมือนในความเศร้านั้นก็ยังมีความสุขอยู่ในนั้นด้วยครับ
อือฮึ
ใช่ แต่ว่าแฟนๆก็เห็นหลายคนบอกว่าฟังแล้วแบบร้องไห้ นึกถึงความทรงจำที่เคยมีร่วมกับคนที่เรารักอย่างเงี้ย
อืม แล้วของนุ้นนี่มีไหมคะ
มีไหมล่ะครับ
ขึ้นใจ
อืม มีไหม ความทรงจำไม่ดีไม่ดีอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ
เอาดีๆขึ้นใจ
แต่ตอนนี้ก็มีครับ มีดีๆขึ้นใจเลยครับ
อย่างที่บอกไปตอนที่แบบมีผลงานเรื่องละครเรื่องซีรีส์จะเปิดกล้องอะไรอย่างนี้อัปเดตหน่อยนิดนึง
โอเคครับ ก็ซีรีส์ก็ Survivor เลยครับ ที่คาดว่าน่าจะมาเร็วที่สุดครับ ก็ซีรีส์แนวซอมบี้กำลังถ่ายไปได้เยอะแล้วนะครับ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แบบอีกไม่นานก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วด้วยครับ ก็ฝากรอติดตามซีรีส์ซอมบี้โปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ของค่ายดูมันดิเราด้วยครับ แล้วก็ซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอครับ อีกไม่นานก็จะเปิดกล้องแล้ว ใช่ ก็ได้รับชมภายในปีนี้แน่นอน ตื่นเต้นแล้วอยากให้ทุกคนแบบได้เห็นพี่ชรันกับน้องคณินแล้วครับ เจ้าชายที่เป็นเจ้าชาย
สุดท้ายนี้ค่ะอยากฝากอะไรกับแฟนๆที่ support เราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับ
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยครับ ไม่ว่าจะทั้งแฟนคลับผม แฟนซีรีส์ แล้วก็แฟนเพลงด้วย นานานุ ซนซน หม่ามีซันชาย ทุกคนเลยที่ support ผมมาในทุกๆผลงานเลยทุกๆก้าว แล้วก็คอยช่วยเล่น trend ด้วยครับ แล้วก็แฟนๆพี่อิงฟ้าด้วยครับ ที่ช่วยเล่น trend เอ็ม วี น้องขึ้นใจจนได้แบบติด trend ขนาดนั้น แฟนๆผมด้วย น่ารักมากๆเลย อยากขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ทุกคนทำให้ผมมากๆเลยครับ หลังจากนี้ก็อยู่ด้วยกันไปนานๆ แล้วก็น่ารัก น่ารัก น่ารัก เป็นเรียกว่าอะไรดี เป็นความสุข เป็นความน่ารัก เป็นรอยยิ้มให้กันแบบนี้ไปนานๆครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ที่สุดนะคะ
ไม่ได้
ได้
ถ้าถ้าแบบมีเพลงกับพี่หญิงก็จะโอเค
เออ
เออถ้าแบบ
อิงฟ้า
มีกับพี่อิงฟ้าเหรอครับ
จะดีกัน
อืม
ได้หมดเลยครับ จริงๆก็อยาก
อยากไหม
แล้วเป็นแนวไหนอะเนี่ย
อุ้ยไม่
ถ้าสมมติว่าเขาทำเป็นแบบแนวลูกทุ่งออกมาโจ๊ะโจ๊ะเราพร้อมป่ะแบบโอ้โจ๊ะโจ๊ะ
เออ
พร้อม
สามชา
แบบเมลอนอีกได้ไหม
คุยคุย
insert นิดนึง
ใส่
ที่เปิดเผยได้กันไหมเออ
ครับ
เอากล้องใหญ่เลยจ้ากล้องใหญ่
อยากเห็นหนูนิวเป็นลูกทุ่งอ่ะ
มือ ขวามาซ้ายดิจ้ะ
ผมก็อยากร้อง
เออ
ฝากค่ะ
ผมก็เคยร้องแนวลูกทุ่งในคอนนะครับ
รักคุณรักคุณน่ะที่เคยร้องรักคุณ
แล้วก็เอาครับ
เออ อ่า
น้องนิวพี่ขอฟังนี้ไหมครับ
ผัดหน่อย
ครับ
เดี๋ยวค่อยไล่ไล่มา
โอเคอ่ะอันนี้ฝั่งนี้จากที่นี่จ้ะฝั่งนี้นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ่ะอันหนึ่งสองสาม แม่ถ่ายเพื่อนคุณแม่
หนึ่งสองสามครับอันนี้สีม่วงครับ
มือถือม่วงของป้าเอ๋นะต่อข้างๆด้วยนะคะ
คร
น้องนิวัข้างบนหน่อยนะข้างบนฝั่งนี้นะ
บ
ขอมุมข้างด้วยจ้า น้องนิวต่อข้างๆค่ะลูกทางนี้ค่ะทางันี้ค่ะลูก
คร บ
เอาสี่สิบแปดแอคเลยค่ะ
อยู่ไปกับแม่
ค้างไว้ค้างไว้สองท่านนี้ด้วยขอกล้องนี้ด้วยจ้า
ตรงกลางเลยนะแปดแอคเนี่ย
ครับ
อนุนิวพี่จะขอขยับข้างหลังนิดนึงนะลูก
โอเคครับ
ขอท่าบังฝนหน่อย
บางคน
บังฝนฝนตกหนึ่งสองสามฝนตกหนึ่งสองสาม เออน่ารักน่ารักขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ฝั่งนี้ด้วยค่ะ
โอ้โห มันจะยากไปไหมครับ
ไม่ได้คะฝั่งนี้หน่อยลูกฝั่งนี้
ท้าฝนที่ไหนท้าฝนอะไร ได้เลยได้เลยพี่มา
ครับ
อินเสิร์ตรู้จักคำว่าอินเสิร์ต
เอาฝั่งนี้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวต้นน้ำ
ไล่ไปเลยนะครับ
พี่นิวฝั่งนี้จ้าพี่นิวจ๋า
ต้นน้ำขอเป็นวิดีโอ
เอา
ฝนตกฝนตกฝนตกลงฝนตก
ฝนตก
โซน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 
โซนโซน
เอาแบบแดดออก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 
แดดออก ออก